คือคำว่าอริยทรัพย์ มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน หรือมันถึงกับตรงกันข้ามกันกับทรัพย์ตามธรรมดา ซึ่งควรจะเรียกว่าโลกียทรัพย์ก็ได้ บุตรภรรยาสามีเงินทองข้าวของวัวควายไร่นาอย่างนี้เราเรียกว่าโลกียทรัพย์ แต่มีอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นนามธรรม เรียกว่าอริยทรัพย์ ท่านจะคิดว่าช่างหัวมัน เรามีเงินทองวัวควายไร่นาแล้วก็พอแล้ว นั่นจะเป็นความเข้าใจ ผิด อย่างร้ายแรง เพราะว่าถ้าปราศจากเสียซึ่งอริยทรัพย์แล้ว โลกียทรัพย์ทั้งหลายก็จะกลายเป็นศัตรูขึ้นมาทันที เราจึงจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์นั่น สำหรับเป็นเครื่อง คุ้มครอง ไม่ให้เกิดผลร้าย เกิดเสนียดจันไร จากทรัพย์ทั้งหลายตามธรรมดาที่มีอยู่ หมายความว่าถ้าไม่มีอริยทรัพย์มาป้องกันมาคุ้มครองแล้วทรัพย์สมบัติเช่นเงินทองนี้เป็นต้น มันจะกลายเป็นเสนียดเป็นศัตรูเป็นสิ่งทำลายล้างบุคคลนั่นขึ้นมาทันที ขอให้สนใจสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์มันจะมาเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน ไม่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่กำลังมีอยู่นี่ลุกเป็นไฟขึ้นมา อริยทรัพย์ก็แปลว่าทรัพย์ ชั้นประเสริฐ หรือทรัพย์ของพระอริยเจ้า เป็นนามธรรม ท่านระบุเป็นตัวธรรม แจกเป็น7อย่างด้วยกัน อริยทรัพย์มีอยู่7อย่างด้วยกันตามแบบฉบับในพระคัมภีร์ คือศรัทธา ก็เป็นทรัพย์ ศีลก็เป็นทรัพย์ หิริ ความละอายบาปก็เป็นทรัพย์ โอตตัปปะ ความกลัวบาปก็เป็นทรัพย์พาหุสัจจะมีการศึกษามากก็เป็นทรัพย์ จาคะการบริจาคสิ่งที่ไม่ควรจะมี อยู่ หรือมีไว้นี่ก็เป็นทรัพย์ และปัญญาก็เป็นทรัพย์ รวมเป็น7อย่างเรียกว่าอริยทรัพย์ คำเหล่านี้ท่านทั้งหลายเคยได้ยินแล้วคงจะเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร จะพิจารณากันเฉพาะในแง่ที่ว่ามันเป็นทรัพย์อย่างไร สิ่งแรกเรียกว่าศรัทธาคือความเชื่อ เมื่อมีความเชื่อ ในสิ่งที่ เชื่อแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย มันก็เป็นทรัพย์คุ้มครองหัวใจ ให้ปลื้มอกปลื้มใจ มีความอุ่นอกอุ่นใจเพราะศรัทธา คือความเชื่ออย่างถูกต้องในสิ่งที่ เป็นความถูกต้องหรือคุ้มครองบุคคลนั้นได้ นั้นเราต้องมีศรัทธาชนิดนี้หัวใจจึงจะสงบเย็น สิ่งที่สองเรียกว่าศีล คือความถูกต้อง ทางมัญญาต การกระทำทางกายและทางวาจา ผู้ใดไม่มีความผิดพลาด แห่งการกระทำทางกายทางวาจาคนนั้นมันก็อยู่เป็นสุข ไม่เดือดร้อนวุ่นวายไม่ทำให้ต้องเสียหายทรัพย์สมบัติอย่างธรรมดา เพราะทรัพย์สมบัตินี้มันคุ้มครองไว้ได้ เนี่ยจึงเรียกว่าเราต้องมีอริยทรัพย์เป็นเครื่องควบคุมโลกียทรัพย์มันจึงจะไม่เป็นพิษเป็นภัยขึ้นมา สิ่งที่สามเรียกว่าหิริ คือความละอาย ความชั่วหรือเกลียดความชั่วอย่างของสกปรก ถ้าใครมีหิริมันก็กลายเป็นคนสะอาดเป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนถูกต้องเป็นคน ที่ไม่สร้างเวรสร้างภัยอะไรอะไรขึ้นมาได้เลย มันก็เป็นเครื่องปลื้มใจคุ้มครองอย่างยิ่งกันอย่างนี้ อันที่สามเรียกว่าโอตตัปปะคือความกลัวความชั่ว กลัวบาป คนกลัวบาปก็ไม่มีการทำบาป จึงไม่มีบาป เมื่อไม่มีบาปก็มีบุญ โดยอัตโนมัติ ก็มีสิ่งที่ทำให้ ปลอดภัย อยู่ในตัวมันเอง เขาจึงอยู่ด้วยความสงบเย็นแห่งชีวิต ซึ่งทรัพย์ธรรมดาหาให้จะทำให้สงบเย็นอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเป็นคนไม่กลัวบาปมัวแต่ทำบาปแล้วไม่เท่าไรทรัพย์สมบัติเงินทองก็จะสูญหายไป นี่เราถือว่าอริยทรัพย์เป็นเครื่องคุ้มครองโลกียทรัพย์อย่างนี้ สำหรับ อริยทรัพย์ที่เรียกว่าพาหุสัจจะนั้นหมายถึงการ ได้รับ การสดับสับฟังมาก สมัยนี้ก็เรียกว่ามีการศึกษามาก เราก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ามีความรู้ก็หาทรัพย์ตามธรรมดาได้ ถ้ามีความรู้ในทางธรรม ก็สามารถทำให้ มีทรัพย์ที่เป็นอริยทรัพย์ ป้องกันความผิดพลาดไม่ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตจิตใจหรือแก่โลกียทรัพย์นั้นด้วย จึงถือว่าอริยทรัพย์เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันโลกียทรัพย์